Walk down slow when the lights sauce. Tell my bitch I make a living on the race course. Fuck a nigga walking like he on the fucking court.
โอเคครับผมกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับวันนี้ก็ผม Bung Hid วันนี้บังก็จะมาเล่นเกมLucky Piggy ก็ ไม่ได้เล่นนานเนาะก็อดีตลูกรักแล้วกันเรียกอย่างนั้นเลยนะเพราะว่าทำบังเขาเรียกทำบัง fail หลายรอบอยู่นะที่แบบไปแอบเล่นๆมาอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยออกอะทุกคน จะให้บังทำไงดีอะนั่นแหละ ก็นั่นแหละก็ขอกลับมาเล่นอีกสักหน่อยนะทุกคนก็ถือว่าเขาเรียกเล่นแบบ แก้เซียนได้นิดหน่อยนะน่าจะได้อยู่มั้ง ปึ๊บ ชิว ไป โอ้ แต่มาน้อยอยู่นะ แต่อย่างว่าแหละบังเล่น bet น้อยนะทุกคนมันก็อาจจะไม่ได้เยอะมากนะทุกคน bet 5นะทุนนิดๆหน่อยๆพอนะทุกคนไม่รู้วันนี้จะได้เท่าไหร่นะทุกคน นะ ดูดิได้216โอ้โหแช่จัดนะทุกคนคือถ้าแบบมันควรที่จะดีกว่านี้ไงประเด็นอะถ้ามันดีกว่านี้มันก็จะเขาเรียกเหมาะกับการเป็นลูกรักหน่อยไงแต่แบบ Lucky Neko โอ้โหนำขาดอะขาดเลยอะทุกคน โอ้โหไปอีก เดี๋ยวมาดูกันว่า bet 5วันนี้ที่แบบไม่ได้เล่นนานอะ มันจะทำให้บังดีใจได้หรือเปล่านะทุกคนถ้าทำให้บังดีใจได้ก็ถือว่าโอ้ ก็สมคำว่าลูกรักกันละทุกคน ถ้าแบบออกไม่ดีอย่างเงี้ยมันก็ไม่สมควรจะเป็นลูกรักหรือเปล่านะทุกคน นะ โห52โคตรแย่ทุกคน โอ้โห จะทำไงได้นะทุกคนเขาเรียกทุนยังเหลือก็จัดต่อดีรออะไรอะ ถ้าพิกกี้อะถ้าจะแบบเอาให้แบบได้แบบกำไรเวอร์ๆเลยอะ ต้องได้วายเพิ่มทุกคนจริงๆ ถ้าได้วายเพิ่มนี่คือแบบเขาเรียก OP จัดอะ คือยิ่งได้วายเพิ่มเท่าไหร่มันยิ่งดีนะทุกคน พิกกี้อะนั่นแหละนั่นคือข้อเสียของไม่รู้เรียกว่าข้อดีข้อเสียของมันอะคือมันเงื่อนไขคือมันต้องได้วายเพิ่มไง ประเด็นอะ คือถ้าไม่ได้วายก็คือจบแล้วทุกคนโอกาสที่จะไปต่อค่อนข้างที่จะน้อยนะ สำหรับบังนะสำหรับบัง วงเล็บนะทุกคน แต่สำหรับคนอื่นอะบังไม่แน่ใจว่าแบบ อุ๊ย วายมา2ตัว ปึ๊บดอกนี้จะไปคูณ6ปึ๊บ แล้วต่ออีกจังหวะนี้คูณ7ต่อไป ปึ๊บอุ้ยดอกนี้เน้นๆว่ะทุกคนปึ๊บ900กว่าอุ้ยเอกับแบงค์20และเชอรี่ต่ออีกคูณ10 2,880เฮ้ย เฮ้ยจัด 4,800โอ้โห โอเคผมไปละคลิปนี้